ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระนารายณ์เนื้อดินเผากันนะครับ พระนารายณ์เนื้อดินเผาเนี่ยก็มีขึ้นแตกกุมาตามจังหวัดต่างๆเนี่ยอีกมากมายครับอย่างเช่น พระนารายณ์กุของลพบุรี และก็พระนารายณ์กุของกำแพงเพชรดีครับ และก็พระนารายณ์ตาม จังหวัดต่างๆอีกมากมายครับ ส่วนพระนารายณ์องค์เนี้ย ผมได้มาจากเจ้าของเดิมเนี่ยเขาบอกว่าได้มาจาก กำแพงเพชรครับ ครับ เป็นพระนารายณ์ยืน เนื้อดินเผาครับ ครับน่าจะเป็นกูเก่าครับ คาบกุเนี่ยก็ยังหนาอยู่เลยครับ ครับ ก็จะมี ภาพพระนารายณ์อยู่ครับ จะโน้มเอียงมาหน่อยครับ เอามาร่วมกันอนุรักษ์ พระเนื้อดินเผาของพระนารายณ์นะครับ ครับแต่ของเดิมบอกว่าได้มาจาก กำแพงเพชรครับ ครับ ครับด้านหน้าครับ เป็นเนื้อดินเผาครับ อายุน่าจะ ตั้งแต่หลักร้อยปีขึ้นไป ยันเกือบ 400-500 ปีขึ้นได้ครับ หลักร้อยปีขึ้นไปครับ ปัจจุบันเนี่ย คนเล่นหาพระนารายณ์เนี่ยก็ จะมีน้อยลงไปเรื่อยๆครับเนื่องจากว่า เป็นพระ ที่มีอายุค่อนข้างสูงครับ แล้วก็หาของแท้ๆเนี่ยเล่นยากครับ ส่วนมากเนี่ย พระนารายณ์ของปลอมเนี่ยเนื้อ ดินเผาเนี่ยมันยังใหม่ๆอยู่ครับ มันยังไม่ได้อายุครับ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง พระนารายณ์เนื้อดินเผาองค์นี้นะครับ ด้านหลัง พระนารายณ์เนื้อดินเผาครับ มีการแตกกุขึ้นมาหลายจังหวัดครับ ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทั้งนั้นครับ ครับด้านหลังองค์พระ นารายณ์เนื้อดินเผาครับ ครับเดี๋ยวมาดูภาพขยายครับ ครับ ภาพขยายครับ ก็จะเห็นคราบกุเนี่ยหนาหนาเลยนะครับ มองด้วยตาเนี่ยรู้เลยครับ ไม่ต้องส่งกล้องไม่ต้องส่งด้วยกล้องนะครับ แผลดูง่ายครับ ครับภาพขยายครับ คราบกุหนาครับ น่าจะเป็นกุเก่าครับ ของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะครับ ครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ภาพขยายครับ ร่วมกันอนุรักษ์ครับ ของดีมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ครับ เล่นของแท้ๆมีคุณค่าครับ ดีฝ่าไปเล่น พระของปลอมครับ เอามาเล่า แท้ตรงนู้นแท้ตรงนี้ เช็คทีไรปลอมทุกทีครับ เล่นอะไรก็ให้มันแท้เลยครับ ครับ ดูภาพขยายกันไปเรื่อยๆครับ ดูเนื้อจะจัดครับ สำหรับคนที่ชอบพระนารายณ์นะครับ ไม่ควรพลาดครับ ของแท้ดูง่ายๆครับ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ครับ ครับด้านหลังองค์พระครับ ครับ ดูคราบกุนะครับ ตรงนี้ครับยังหนามากเลยครับ รอบๆบริเวณเนี่ยครับ ไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นเลยครับ ว่าเป็นคราบกุเนี่ยขึ้นหนามากครับ ครับภาพขยายครับ อยากจะให้ดูชัดๆครับคราบกุครับ พุทธคุณของพระนารายณ์เนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเน้นหนักไปทางโชคลาภ และก็มีเมตตาและก็ เจริญก้าวหน้าดีในหน้าที่การงานดีครับ สำหรับคนที่เก็บสะสมพระนารายณ์นะครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยนำ พระนารายณ์เนื้อดินเผาเอามาให้เพื่อนทุกท่านชม หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านคงชอบนะครับ พระนารายณ์เนื้อดินเผาแบบนี้ครับเก่าๆน่าเก็บสะสมครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ